การทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมองสุสลุมทุกคนเด้อน,นี่คลิปนี้มาพบกับครูอดาราสเก่าถึงเคยแล้วทุกคนเนาะตอนนี้ครูโอมาอยู่ที่โรงแรมมามานอนนำคุณดาคุณดาพาเที่ยวทุกคนก็ต้องขอบคุณคุณดาได้หลายเนาะ,ะที่พาครูโอไปเที่ยวแล้วก็ไปเรียกข้าวโหสิ่งที่ครูโอ,อเคย เฮ่นกูออกอะไ้เห็นสิ่งที่ก็ไม่ได้กินกูออกไม่ได้กินทุกคนแล้วก็ลุ้นไปน้ำกันว่าคุณนายจะพาคุออกไปเที่ยวไทยเพิ่นมาเพิ่นนั้นที่ตามคุออกเฮ็นคุออตั้งแต่โดนแล้วว่าสันคุณเพิ่นบินมาจากประเทศเยอรมันผุ่ไหนทุกคนโอ้โหโมเมนต์โมเมนต์ใกล้ใกล้ได้แบบไกลมากทุกคนเนาะคือจุดประสงค์ในคลิปนี้คุออจะ ทายข้างล่างให้ทุกคนได้เห็นวิวของแฮมที่ครูออมานอนพักแต่บุ้งหวเส้งมันจะนาวโบนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วทุกคนไปไป,ไปเบืองน้ำกันก่อนี่ไปทุกคนลืมอย่าลืมกดติดตามช่องของครูออให้ได้เนาะช่องชื่อช่องคือครูออละดาทุกคนเนาะอย่าลืมไปกดติดตามกด ดิ่งแจงเกินเพื่อจะไปพาดคลิปต่อไปฝากไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้คูออโดยการบอกข้ามโคษณาหรือทุกคนขอขอบคุณขอบใจหลยๆถ้าสิ่งไหนที่คูออเฮ็ดผพิดพลาดไปก็อกกขอโทษขออภัยนํแอยากก่อยาลืมามนิติศม์ออด้เนาะทุกคนแล้วก็ทารุ่นน้ำกันว่าคุณดาจะพาคูออไปเที่ยวยุ่ใสในกรุงเทพแล้วก็มีแพลนวางแพลนกันว่าจะไปเที่ยวลาวด้วยโหมีกอตื่นเต้นอ่าแบบบริ ก็เป็นคนลาวแต่ว่าก็บุกเคยแบบได้ไปเที่ยวเมืองลาวแบบไล่ไล่โบน่ะทุกคนเนาะไปลุ้นน้ากันปะก็จะได้ไปเที่ยวยุไสไปอันนี้คือที่นอนของครูโอนะคะแล้วก็ทางนู้นคือเตียงของคุณดานั่นกําลังดู youtube ของครูออรดาเพื่นว่า <laughs> สนับสนุนด้วยกันบุกข้ามโฆษณาเด้อ <laughs> ไปแล้วล่ะเต่ คุณดาไม่สะดวกให้ถ่ายเห็นหน้าไปละเด้อ,อค่ะล็อกแล้วนะเนี่ยโอเคนี่ทุกคนโค้งแฮมเขาบอดเขาประดับประดานะทุกคนขอัจะบาะวหวแหงเนาะนี่เขาประดับประดาด้วยดอกไม้ทุกคนเห็นบอกงามงามทุกคนโอ้นกนิ่ แล้วก็หงแรมเขาก็สะอาดสะอาดแล้วก็ทางนนกนเเป็นต้นไม้เขาปลุกรอกไม้ปลุกต้นไม้อะะทุกคนโอหเกิดมาเนาะชีวิตหนึ่งที่ครูสาวเราแบบสาวบ้านนอกคนนึ่งนอกได้เข้าในเมืองกรุงแล้วก็ได้มาเห็นแบบนี้เนี่ยอันนั้นคือใบายานางทุกคน ความงามเขาประดับประดาหงแหมเขาเมื่อกี้กะขออนุญาตเจ้าของเอาจจาอ,งอ,อบอแมนเจ้าของได้เนะาะพนักง,งานยูหงแฮมนี่แหละว่าขอถ่ายไลโบเขาเจ้าว่าได้บเป็นยังโบกันเลยจัดเลยทุกคนได้โอกาสพุน่นงามแหงอืสูงให้เบึ่เลยเขาประดับประดาห,หงแฮมเขาสะอาด กความงามอันนี้จะเป็นห้องรุ่มเนาะจะมีไล่สันประเมนต์แต่ันเดียวทุกคนนี่าบึงอ้หสวยอุ้ยตกใจตัวเองนี่เห็นตัวเองอยู่ในกระจกอันนี้มันหูปันอย่างคือว่ายิ้มงามแท้ล่ะนี่คือนกนกนกเขาถ้าภาษาเราคือนกเขา นกภาษาไทยเป็นว่าน,นกอย่างคอมเมนต์บอกโคออเด้อดื้อนี่ประดับประดาอ๋อมีสาวยิ้มงาม,งามคุณเห็นบอมือดแล้วเนาะยามแรงจีท้ายตอนมีเสงกะโบถ้าบท่ายตอนนี้กะสิบุรีท่ายแล้วเพราะว่าจีได้ออกจากกรงแฮม,มนี่แล้วเนาะนี่นอ้หูนี่อะไอย่างนี้ เขาเอินมาเรืออย่างเรือสำราญบอกเรืออย่างคุณคอมเมนต์บอกโคอ๋อแดงนี่เฮืออย่างเหืออย่างอันนี้สวยอ่ะนี่ดอกไม้ประดับประดาแบบสวยงามอ่ะคิดฮอดต,ตอนรูอ๋อฮิดเปียกยุงแฮมฟังลาวเนาะจะออกมานอกเลย อือเนี่ยอันนี้คือดอกไม้แต่เป็นดอกไม้ยางนะคะบุ๊มั่นดอกไม้แทห,หรือว่าดอกไม้แททุกคนออบอกกับบุ๊ม่คือกันนะ่าดอกไม้แทหรือดอกไม้ปลอมน่าจะเป็นดอกไม้ยางเนาะเนี่ยอุ้ยตกใจนี่คืออะไรอ่ะหนึ่งตาตำรวจ อาดเคยเห็นแต่นั่งอยู่ในนั่งจีนหินหยกโบราณสวยมากอะ่ะมีกอนนาฬิกาแบบยุโรปนี่มาบึงทางนี้ทุกคนมีกระจกให้ด้วยนี่มีเรืออุ๊ยเมื่อกี้ก็เหืออันนี้เหือยังเนาะเขาเอินว่าเห่ายนังทุกคนคอมเมนต์บอกก่อ,ดอ,ดอดนเดี๋ยวดูเหือแบบ ไทยบอกหรือว่าเหือแบบยุโรปหรือว่าเหือแบบจีนโกล่แบบปกคือเห็นเนาะแต่อยู่เราบกบ่มีแบบนี้อยู่บ้านอกบ่มีแบบนี้คือเลยบ่คุ้แแต่ก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งในเน็ตในอย่างก็งบ่เคยเข้าไปเบิ่งวันนี้น่าจะเป็นนกมุงก่อนีหก็อื่นมันนกนั่นแต่ก็สวยงามมากเลยทุกคนเนี่ย เห็นสิ่งที่แบบแปลกใหม่สวยงามก็อยากถ่ายเก็บไปให้พอ่อให้แม่ให้ให้ตัวเองได้ดูตอนแก่เนาะทุกคนทุกคนอาจจะเบื่อเนาะการถ่ายคลิปของพ่โอว่าเออบน่าสนใจโอจอองังนสะั่งวกับบพาว่ายังเนาะทุกคนแต่ถ้าว่าเข้ามาแล,ล้วก็อย่าดืงคอมเมนต์บอกโอ้แบบเดีว่าบึงใสจังหวัดใด งานคุณีครับฝรั่งว่างานแสงมดหมดแล้วอันนี้ก็เงื้ออยางทุกคนคอมเมนต์บอกคออด้ออันนี้ขาเงื่อเงื่างเคยเห็นอยูเงือยยางก็เนี่อ๋อนี่ เรือสำเภาเป่าฉวนมั่งคัง่งร่ำรวยรุ่งเรืองแบบเป็นจีนเบาสไตล์จีนเลนนยทุกคนไปเอาไปเบื้องนอกกันนี่จะเป็นหน้าฟ้อนนะจะมีเด็กฟ้อนเมื่อก่อนโอกับแบบอยู่หน้าฟอนแบบนี้แหละตอนโอ่เฮดเปียร์ุเฮมเมื่อก่อนเนาะอยู่หน้าฟ้อนแบบนี้ อากาศดีดีทุกคนนี่ออกมาเห็นน้องช้างทุกคนีน่โรงแรมนี้นะคะเปิดมาครั้งหนึง่งที่ได้มาไม่หลายชั้นนับกละโลนนี่รู้ออยาโรให้สูญเสียแล้วอะไรอ่ะอ่านเขาเขียนว่ายังไงเขาเขียนว่าอยาง,ง้งอ่านบอกเลยยาโรให้ศูญเสีย ทุกคนมาอ่านนำรู่อเอบึงว่ารูอ,อจะอ่านทึกบน่นยอยารอให้สูญเสียแล้วเขาใจว่าอะไรมีค่าย่ารอให้จากลาแล้วจะรู้ว่าอะไรที่สำคัญคือพนมมือนี่คือแบบสาธทุสัตว์บ่เนาะทุกคนการประดับประดาของ โรงแรมที่คุออมาพักที่คุณดาพาคุคออมาพักเนาะให้ทุกคนในบุญมีคุณดาก็จะอจอดรถอยู่แถวทั้งหลังอ,อ๋อกระบาดประดาคือน่ายอยู่อ่ะทุกคนถ้าคุออถ่ายตอนอมีตะเวนกับจะงามไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่านี่คุออถ่ายตอนแรงบ่มีตะเวนแล้วทุกคนมีแต่แสงไฟ อันนี้ก็บเคียนคำคุมอีกจะให้เขาทักต้องชมเขาก่อนจะให้เขาสอนต้องโง่เขาไว้โอ้โหอันนี้มาอ่านอันนี้อีกคํากรอนเยอะเลยทุกคนดูไฟระยิบระยับทุกคนโอ้ดีเลยที่กูเอามาถ่ายตอนกลางคืนเห็นเขาเปิดไฟแบบนี้ระยิบระยับงามอ่ะสวยอ่ะ เวลากันอ,อันนี้แบบเข,เขาเขาเฮ็ดได้จังได้เขาเขาเฮ็ด,ดเนื้อได้นีน่ยมันเป็นเนี่ยๆทุกคนเนี่ยมันเป็นอ่าซีเมนต์นเป็นแบบปูนแบบอ่ภาษาลาวก็แบบเข้าโลบแบบเอาปูนมาหล่อมันก็กเป็นแบบนี่ยนะ เขาทำได้ยังไงหรือว่าเขาเขาลออุนี่คือแบบทางแต่ว่าอันนี่คือผนังนะคะนี่คือรั้วของโรงแรมแต่ว่าเขาเขาเฮ็ดแบบให้เหมือนธรรมชาติอะ่ะให้เหมือนอันนี้นะทางเดินหรือว่าทางยางเข้าไปในป่าสวยงามมากทุกคนเนี่ย ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ป่า,อาดอกไม้ป่าแต่ต้นอันนี้ต้นอย่างาหรือว่าต้นตาลคือเห็นคอมเมนต์บอกอยู่ตอนขอลงคลิปก่อนฮันขอท่ามาต้นอย่างน,น,นูออออกก่นี่ข่อกับบุู่ก็เกันแต่ตอนนี้ข่อ,อกับบแน่ใจกือกันเนาะว่าต้นอย่างนี่ต้นตาลบ่ทุกคนหรือว่าต้นอย่างอุ้ยตกใจแมมาร์กมันตกทุกคนข่อตกใจโอ้ยชีวิต เห็นอย่างที่แบบแปลกประหลาดก็เห็นอย่างน้าหน้าม่นนึงก็ได้เนาะอยากถ่ายแต่คลิปนี่แหละนี่โคจะให้ทุกคนฟังโคอ,อ่านบาโคจะอ่านทึกว่จะให้เขาเงียบต้องพูดในใจจะให้เขาไว้ใจต้องทำตัวให้มันดีโอ้โห ผลดอกจำปาข้าวทุกคนอันนี้ต้นขาพูกต้นะออทุกคนต้นตานป่ทุกคนนี่อออยอคุณดามาจอดรถไว้เนี่ยนะแล้วก็พักอยู่ซันทีซองลาดปึง่งมีตะก,กี้สั้นทุกคนแล้วคุณดาก็มาจอดรถอยู่บ่อนี้ พาไปเที่ยวเอืข้าเหฮดแบบสวยมากอะทางนี้ก็ประดับประดาแบบเหมือนธรรมชาติอะ่ะชุดชื่นทุกคนแล้วมีที่นั่งโอ้โหนี่คือดอกไม้ที่จะอ่านคำกรให้ทุกคนฟังนะจะให้เขาชมต้องทักเขาก่อนบานแล้วมันคือเขาจะให้เขาดีต้องดีกับเขาให้เขา เล่าต้องฟังอ่านไม่อ่าน,นไม่ได้ละอ่นอ่นไม่ออกอ่นอันบอกแล้วทุกคนบลบอกหนูอ,อันนี้คือผาน,นังนะจ๊ะสวยมากเลยรับประดับเนี่ยไฟแสงไฟริบระยะรีบระยบเพนบับบบหน้าชี่บ้านโผล่บลือกหน แต่ในเมืองอาจจะมีเนาะแต่ว่าบ้านปูออ่ะม่มีสวยอ่ะทุกคนเห็นปะไปไปเบื้องส่วนขเขาจะเนีย่ยทุกคนแสงมันหมดบอกแล้วให้มาถ่ายตอนกลางเวรน,นี่เขาปต้นไมน้อันนี้ต้นไม้เท้แต่ว่าอ,อันนี้น่าจะเป็น ต้นไม้ย,ย่างทุกคนภาษาไทยเขาเอื่นนะต้นยัง<อ>ต้นไม้ต้นกล้วยป่ามาทางนี้มาทางนี้เนี่ยตามผน,นังมาถ่ายรูปได้โอ้สวย,ยนี่ล่าหน้าโรงแรม บอ,อดส่วนยังไปบอ,อดส่วนเธอทุกคนกระดกระดาวเมียงความงามคนรามอิลีเนี่ยสวยมากจิบยับจิบยับเลยพุ่นไปฮอตพุ่นแมนโมดแต่ทางหน้าจะมีตลาดตลาดเศร้าตลาดเรง ที่เขามาซื้อของกินวอลคัมช to ูทองเทารีสอร์ทอ๋อถามหน่อยคะ่ะเข้านี่ได้ไหมคะ,ะเข้าไปถ่ายนี่ได้ไหมคะได้โอเคขอบคุณคะ่ะถามเขาขอเขาละว่าเข้าไปถ่ายในสวนได้โบได้ จะเป็นชื่อโรงแรมเขาประดับประดาโอ้สวยมากเนี่โอ้โรงแรมที่ครัมาพักนะสุนายจะเป็นคนต่างชาติทุกคนกลัวจะเข้าไปในป่าเข้าไปในป่าแล้วได้ทุกคนไปน้ำผัเด้วยเข้ามา ขออนุญาตถ่ายด้วยเนี่ยขออนุญาตจะถิ่มเจ้าฐานเข้าไปในปา่าตอนนี้ครูโอเข้ามาในป่าแล้วเนี่ยต้องเล่งแสงถุนถ้าตอนกลางเวนคือสิงน้งามอันนี้ขอมาถ่ายแต่แต่ตอนนี้ก็แบบงามไปอีกมุมนึงแบบงามได้แสงอ่ะได้แสงไฟ ถ้าถ่ายตอนกลางวันเนาะมันจะได้แบบแสงตะวันเนี่ยจะมีต้นไม้ที่เขาปลูกโอสวยอะ่ะต้นไม้จริงๆนะเนี่ยไม่ใช่ต้นไม้ยางอันนี้เป็นต้นไม้เป็นสวนที่โรงแรมเขาให้เดินเล่นเป็นต้นไม้อยู่ ติดหงแฮมนี่แหละต้นไม้จริงเด้อนี่ต้นไม้จริงต้นไม้แท้ออ,อ,อันนี้เป็นห้องพักพนักงานเนี่ยทางนี้จะเป็นโอ้โบแมนอันนี้ก็เป็นห้องพักไปทุกคนได้เห็นแล้วเป็นอะไร คอมเมนต์บอกกเด้อเนี่ยต้นไม้แท้ทางนั้นบูแมนต้นไม้ปลอมทุกคนนี่เขาแบบค้นดินอย่างละเอียดเลย<ม>เขาหดนำแำนวก็โอ้ดินเขาดีดีทุกคนคือแบบต้นไม้เขาออกมางามอ่ะเนี่ยสวยทุกคนฝากทุกคน ตำหนิที่สมก่อใดเด้อแนะนำคุออเดเนาะถ้าเฮ็ดเพิดพลาดประก,การใดก็ขอโทษขออภัยนั่ฝากทุกคนกดติดตามช่องของครูอรดากดกระดิ่งเพื่อจะไบ่พลาดคลิปต่อไปฝากกดไคลไคล์กดแชร์คอมเมนต์เนะาะทักทายว่าเบิง่งอยู่ไสจังหวัดได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกครูออี๋ยวถาลุ่มไปน้ำกันมาคุณดาจะพาครูออกไปเที่ยวไซเที่ยวเมืองไทยเมืองลาวเนาะไปเที่ยวไซเดอติดตามลุ่มไปน้ำกัน ลาพิทีก่อนลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย